อ่าครับคนอื่นขอสวัสดีพ่อพี่น้องครับ วันนี้ออกหมายชะโดเหมือนเดิมครับอ่า กับหมากเบ็ดหกโอครับ เหมือนเดิมครับเหยื่อกับ กบสดเหมือนเดิมครับ เฮ้าบริปาบนี่หลายคลิปแล้วครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ปลาบ่กินเบ็ด <laughs> หรือจะได้ครับ วันนี้เขาเปลี่ยนหมายครับปกติเขาตีอยู่ห้วยชิงซ่านครับ น่าจะเลือกตีอยู่ห้วยกระลืมครับ อันนี้ห้วยติดโค้งกันครับ หมายสวยครับ กอไผ่ หลายครับ มาครับมาจับมาลุยกันเลยครับ เฮาจะเลือกตีไอ้ลงกลางหวยครับพากลางหวยเลย จะมีโตบอหรือจะได้กัน รุ่นไปนำกันครับ อ๋อ เฮาตีมากกับเมื่อยแล้วครับ หลายยกแล้วครับ ผมมีเรื่องจะมาถามครับมื้อนี้ อ่างที่อื่นนี่ปลากินเบ็ดบ่ครับตอนนี้ช่วงนี้ครับ ผมเป็นบ่รวมปลาเลี้ยงลูกครับเด้อเฉพาะปลาจรปลาครับ รู้สึกว่าแถวอำเภอดอนตาลไม่ใช่ ปลาบ่กินเบ็ดเลยครับช่วงนี้ อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์แล้วครับ ได้ ตีแล้วเราจะพักเป็นยกเป็นยกไปครับ ตราบใดที่แสงยังบ่เบิดเฮาก็ยังมีหวังครับ เฮาจะลุ้นต่อไปครับ ไปครับ อ่าครับ ตอนนี้แสงกับเบิร์ดแล้วครับค่ำกับค่ำเมื่อยกับเมื่อยครับปลากับบ่กินเบ็ด เฮาจะใส่คำว่าบ่หมานคือเก่าครับ ทั้งอื่นเป็นจังไดครับปลากินเบ็ดบ่ทั้งผมนี่บอกเลยว่า บ่ครับเงียบเลยเงียบมาที่สองอาทิตย์แล้วครับ แต่มื้ออื่นเราจะลุยใหม่ครับ โอเคครับคลิปนี้เฮาจบไปแค่นี้ครับเย้